ค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการอ่านและการเขียนเศษส่วนกันนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
ครูมีแอปเปิลอยู่1ลูก ครูต้องการแบ่งแอปเปิล1ลูกเป็น2ชิ้นเท่าๆกัน แบ่งได้ดังนี้ค่ะ แอปเปิลแต่ละชิ้นเป็น1ใน2ของแอปเปิล1ลูกค่ะ เขียนแสดงเศษส่วนจำนวนแอปเปิลแต่ละชิ้นเป็นเศษ1ส่วนเศษ1ส่วน2อ่านว่าเศษ1ส่วน2 1เป็นตัวเศษ 2เป็นตัวส่วน เศษส่วนเป็นสัญลักษณ์แสดงจำนวน ซึ่งประกอบไปด้วยตัวเศษและตัวส่วน ตัวเศษแสดงจำนวนของสิ่งที่กล่าวถึง เขียนไว้ด้านบนเส้นคั่น ตัวส่วนจะแสดงจำนวนของส่วนที่เท่าๆกันทั้งหมด เขียนไว้ด้านล่างของเส้นคั่น แฮมเบอร์เกอร์1ชิ้นแบ่งเป็น2ชิ้นเท่าๆกัน เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของแฮมเบอร์เกอร์แต่ละชิ้นได้อย่างไร อ่านว่าอย่างไรคะ เขียนได้แบบนี้ครับ อ่านว่าเศษ1ส่วน2ครับ ครูมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่1รูป เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละส่วนได้อย่างไร อ่านว่าอย่างไรคะ เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนเป็นเศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน3อ่านว่าเศษ1ส่วน3 1เป็นตัวเศษ3เป็นตัวส่วน ครูมีรูปวงกลมอยู่1รูป เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของรูปวงกลมแต่ละส่วนได้อย่างไร อ่านว่าอย่างไรคะ เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนเป็นเศษ1ส่วน6เศษ1ส่วน6อ่านว่าเศษ1ส่วน6 1เป็นตัวเศษ6เป็นตัวส่วน1รูปจะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนก็ได้ แต่จะต้องแบ่งให้แต่ละส่วนเท่ากัน ไปดูกันค่ะนักเรียน ครูมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่1รูป แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน ระบายสี1ส่วนใน4ส่วน เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีเป็นเศษ1ส่วน4เศษ1ส่วน4อ่านว่าเศษ1ส่วน4 1เป็นตัวเศษ4เป็นตัวส่วน ไปดูกันค่ะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยม1รูปแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน ระบายสี3ส่วนใน4ส่วน เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีเป็นเศษ3ส่วน4เศษ3ส่วน4อ่านว่าเศษ3ส่วน4 3เป็นตัวเศษ4เป็นตัวส่วน นักเรียนคะ รูปนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ รูปนี้แบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกันครับ เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีและอ่านเศษส่วนที่เขียนได้อย่างไรคะ เขียนได้แบบนี้ครับ อ่านว่าเศษ2ส่วน5ครับ ตัวเศษคืออะไรและตัวส่วนคืออะไรคะ ตัวเศษคือ2และตัวส่วนคือ5ครับ นักเรียนคะ รูปนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ รูปนี้แบ่งเป็น6ส่วนเท่าๆกันครับ เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีและอ่านเศษส่วนที่เขียนได้อย่างไรคะ เขียนได้แบบนี้ครับ อ่านว่าเศษ4ส่วน6ครับ ตัวเศษคืออะไรและตัวส่วนคืออะไรคะ ตัวเศษคือ4และตัวส่วนคือ6ครับ นักเรียนคะ รูปนี้แบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ รูปนี้แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันครับ เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีและอ่านเศษส่วนที่เขียนได้อย่างไรคะ เขียนได้แบบนี้ครับ อ่านว่าเศษ2ส่วน4ครับ ตัวเศษคืออะไรและตัวส่วนคืออะไรคะ ตัวเศษคือ2และตัวส่วนคือ4ครับ เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีและอ่านเศษส่วนที่เขียนได้อย่างไรคะ รูปสี่เหลี่ยม1รูปแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน ระบายสี4ส่วนใน4ส่วน เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนที่ระบายสีเป็นเศษ4ส่วน4เศษ4ส่วน4อ่านว่าเศษ4ส่วน4 4เป็นตัวเศษ4เป็นตัวส่วนครับ ระบายสี4ส่วนใน4ส่วนหมายถึงระบายสีแต่ละส่วนของรูปจนเต็ม1รูป ดังนั้นเศษ4ส่วน4เท่ากับ1ค่ะ นักเรียนดูนะคะ เศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากับตัวส่วน เป็นเศษส่วนที่เท่ากับ 1 เช่น เศษ4ส่วน4 เศษ5ส่วน5 เศษ8ส่วน8ค่ะ เรามาลองทำพร้อมกันนะคะ เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีและอ่านเศษส่วนที่เขียนได้อย่างไรคะ เขียนได้แบบนี้ครับ อ่านว่าเศษ1ส่วน3ครับ เขียนได้แบบนี้ครับ อ่านว่าเศษ2ส่วน4ครับ เขียนได้แบบนี้ครับ อ่านว่าเศษ3ส่วน6ครับ เขียนได้แบบนี้ครับ อ่านว่าเศษ4ส่วน8ครับ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน พอเข้าใจเรื่องการอ่านและการเขียนเศษส่วนกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ วันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ